ทำคลิปเพิ่มเติมนะครับเดี๋ยวผม มีตัวอย่างให้ดูนะ อันนี้เป็นรุ่นน่าจะบริษัทเดียวกันเลยนะครับ แต่ ตัวนี้ 100 แอมป์ ตัวนี้ 50 แอมป์ ครับ บอกไว้ก่อนเลยว่าตัว 100 แอมป์จะถูกกว่า 50 แอมป์นิดหน่อยนะครับ แต่จ่ายกระแสได้ 100 แอมป์จริงไหมนะครับ ก็มาดูที่พอร์ต เนาะ เห็นไหมครับ ถ้าเมื่อไหร่ชาร์จแยกเมื่อไหร่นะครับ มันจะ จ่ายไฟได้มากสุดได้เยอะกว่านะครับ แต่ว่าเราต้องชาร์จแยกเท่านั้นนะ เนี่ยจะมี C นี่คือชาร์จนะครับ ชาร์จ P นี่คือจะใช้อย่างเดียว ชาร์จไม่ได้นะครับ เหตุผลก็คือ ถ้าเป็นพอร์ต C ลบนะครับ มันจะเหมือน P ลบเลย มันจะต่อผ่าน MOSFET 2 ชุด ก็คือชุดนี้จะเป็นชุดชาร์จ ชุดนี้จะเป็นชุดใช้ สมมุติว่าเป็นตัวนี้เนาะ อันนี้ชาร์จทั้งแถวเลย อันนี้ใช้งาน นะครับ เวลาใช้งาน เนาะ พอแบตต่ำจะมีชุดหนึ่งครับที่ตัด แล้วไฟจะไม่ผ่าน แต่มันจะปล่อยให้ตอนชาร์จอะผ่านมาได้ แต่พอชาร์จผ่านมาเต็มปุ๊บจะมีชุด ชาร์จอีกชุดหนึ่งเป็นตัวตัด มันเท่ากับไอพอร์ตนั้นนะครับ เนี่ยของตัวนี้เนาะ พอร์ตนี้จะ ทำงานทั้งหมด 2 ชุด ตอนใช้และชาร์จ จะทำงานคู่กันเลย ร้อนก็ร้อนคู่กัน แต่ตัดจะแยกตัดแต่ชุด แต่ไฟมันจะผ่านมาไม่ได้ เพราะว่าตัดชุดใดชุดหนึ่ง แต่ถ้าเป็น ตัวที่มี P นะครับ P เพิ่มขึ้นมาตัว P ที่มี C เพิ่มขึ้นมาที่ไม่ใช่ P อย่างเดียว ที่มี C เพิ่มขึ้นมา มันจะ แบ่งนะครับ ข้างใน MOSFET จะเป็นประมาณ 4 ตัวนี้นะครับ แต่ว่าพอร์ตที่มี C เพิ่มขึ้นมา มันจะแบ่งตัดวงจรตัวนี้ออกไปตัวเดียว ตัวนี้จะเป็นตัวชาร์จ นอกนั้นจะเป็นตัวใช้ เห็นไหมครับ แทนที่จะใช้แค่ 4 ทำงานแค่ 4 ตัว อนุกรมกันก็จะกลายเป็นช่วยกันทำงาน 1 2 3 4 5 6 7 7 ตัวนะครับทำให้มันทนกระแสได้มากขึ้น ถ้าแยกพอร์ตมันจะทนกระแสได้มากขึ้น แล้วเอาตัวนี้ไปแค่ตัวชาร์จอย่างเดียว ให้ตัวนี้ตอนชาร์จทำงานตัวเดียว ตอนใช้ทำงานทั้งหมด นะก็ดูวงจรได้เลยครับ อันนี้ เป็นบริษัทเดียวกันเลยนะ วงจรนี่เห็นไหม นี้จะต่ออนุกรมกันทั้งหมด หัวจะชนกันแบบนี้ มันจะอยู่ลักษณะนี้ ส่วนตัวนี้ จะแบ่งหลายปิ้น ตัว C แบ่งหลายปิ้นไปอันนึง ก็คือแบ่งตัว MOSFET ออกไปชาร์จตัวนึง ถ้าเราจะใช้ตัวพอร์ตชาร์จและใช้ในพอร์ตเดียวกัน ในตัวที่มันมี 3 ขั้วแบบนี้ เราต้องใช้ตัวที่ 4 C นะครับ แต่มันจะทนกระแสได้น้อย เพราะมันจะใช้แค่ MOSFET ตัวเดียวในการทำงาน ตัวนี้จะเป็นตัว ชาร์จแล้วตัด ชาร์จแล้วตัด ไอตัวพวกนี้จะเป็นใช้ มันจะมาผ่านตัวชาร์จตัวเดียวเนี่ย ทำให้มันทำงานแค่ตัวเดียวมันเลยหนักนะครับ ทนกระแสได้น้อย อาจจะชาร์จได้แค่ 5 แอมป์ แต่ตอนใช้สเปคตัวนี้จะใช้ สเปคตัวนี้จะใช้ได้ 100 แอมป์ แต่ตอนชาร์จ ได้แค่ 5-10 แอมป์ กลับกันมาดูตัวนี้นะครับ MOSFET อะไรเท่ากันกับตัวนี้เลย แต่มันทนได้ 50 แอมป์ แต่ว่ามันแบ่งอย่างละครึ่งครึ่งครับ ก็คือ ใช้ทั้งชาร์จจะได้ 50 แอมป์เท่ากัน แต่กรณีนี้ก็จะยกตัวอย่าง มีอีกรุ่นหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นรุ่นตัวนี้ รุ่นตัวนี้นะครับ จะแปลกหน่อยก็คือ สามารถยกได้ว่า จะให้ ใช้พอร์ตเดียวเลย ทั้งชาร์จทั้งใช้พอร์ตเดียว หรือว่า จะแยกพอร์ต ถ้าแยกพอร์ต ใช้ต่างหาก กับชาร์จต่างหากครับ ก็มันจะทนกระแสได้มากขึ้นครับ ก็สเปคตัวนี้น่าจะ 35 แอมป์ 35 แอมป์นะครับ ถ้าว่าแยกพอร์ต แต่เมื่อไหร่รวมพอร์ตชาร์จใช้ที่เดียวกันครับ ก็ จะทนกระแสได้ 20 แอมป์ ก็ประมาณนี้ครับ 20 แอมป์เท่านั้นนะครับ โดยการของรุ่นนี้จะมีการโยกได้นะครับ ค่า แตะที่ TK นะครับ ก็จัมจุดจัมนะครับ ก็เท่ากับ MOSFET ตรงข้างหลัง 3 ตัวเนี่ย จัมหากัน ก็จะใช้ผ่านพอร์ตนี้พอร์ตเดียวก็คือ3 ตัวเนี่ยก็จะเป็นชาร์จ อันนี้ก็จะเป็นใช้ เป็นใช้งานเนาะ แต่ถ้าเมื่อไหร่เราต้องการกระแสสูงๆ แต่ว่าต้องเสียการชาร์จไปก็คือต้องชาร์จแยกเท่านั้น นะครับ ก็เอานี้ออกมาจับตรงนี้ ตรงนี้ออกครับ ก็จะกลายเป็น MOSFET อยู่ตรงนี้ตัวเดียวนะครับ ในการชาร์จ ส่วนใช้ก็จะมี MOSFET 5 ตัว MOSFET 5 ตัวในการทำงาน กระแสก็จะ ทนได้สูงขึ้นในบอร์ดตัวเดียวกัน แต่ว่าชาร์จ ก็จะ ชาร์จได้น้อยลง แต่ห้ามชาร์จผ่านนี้เด็ดขาดนะครับ เพราะว่า มันจะไม่ตัดเต็มก็จะไม่ตัด เพราะว่าตัว MOSFET จะมีไดโอดเนาะ ผ่านได้ทางเดียว ก็คือถ้าใช้แบตอ่อนมันจะตัด แต่เมื่อไหร่ชาร์จปุ๊บ มันจะผ่านไดโอดบายพาสมาเลยครับ ก็คือแบตเต็มก็ไม่ตัดอ่ะ ใช้ที่ชาร์จ 50 โวลต์ ถ้าชาร์จ 100 โวลต์ก็เข้า 100 โวลต์แบตพัง ประมาณนี้ครับ ดูด้วยนะครับ P ย้ำนะครับ P ลบ กับ C ลบไม่เท่ากันนะครับ ผมว่าจะทำคลิปแบบละเอียดก็ไม่ได้ทำนะครับอันคร่าวๆ อีกหนึ่งคลิปแล้วกันนะครับ เพราะว่าบางคนก็สับสน บอร์ดตัวนี้ เห็นเยอะครับว่าเพื่อนๆไม่สนใจตัวนี้เลยเนี่ยชาร์จข้างหลัง ไปใช้ ตรงนี้ชาร์จตรงนี้ด้วย ผิดนะครับก็ดูวงจรได้อย่างที่ผมพูดมาเลยถ้ามีพอร์ตชาร์จแยก มันจะทนกระแสได้60แอมป์ปกติบอร์ดตัวนี้จะทนได้30แอมป์เท่านั้น30แอมป์เลยสเปค30แอมป์เลย เป็นตัวอย่างไหมเนี่ย นั่นแหละ30แอมป์ครับมาพลิกมาดูปุ๊บ เนี่ยเราจะเห็นชาร์จนะครับ จะต่อมานี่ MOSFET จะต่อไว้2ตัว นี่2ตัวนี้ในการชาร์จ นอกนั้นขนานกัน ใช้หมดเลย1 2 3 4 5 6 7 8 8ตัวใช้ ชาร์จ2ตัว มีพอร์ตแยกนะครับ ตัวนี้ ชาร์จก็ใช้ ไม่มีพอร์ต ไอชาร์จแยกนะครับนี่ บางตัวมันก็เขียนว่าเป็น P ลบอันเดียวบางตัวก็ C ลบอันเดียวนะครับแต่ถ้ามันมีอันเดียวก็ค่าเท่ากันนะครับก็ ครึ่งครึ่งเลย ตัวนี้ชาร์จ ตัดตัวนี้ใช้ตัด ชาร์จก็ใช้อย่างละ4ตัว นะ โอเคนะครับ มุมภาพนะครับ ลดต้นทุนยังไงอันนี้ถูกกว่าเนาะ100แอมป์อันนี้50แอมป์ตัวนี้ถูกกว่านิดหน่อย แต่ถ้าเราจะได้อยากได้100แอมป์แบบพอร์ตเดียวนี่มีตัวนี้ตัวอย่างเห็นได้ชัดเลยแน่หนาขึ้นมาเป็น2เท่า อันนี้ตัวนี้100แอมป์ ทนกระแสได้100แอมป์นะครับนี่100แอมป์เท่ากัน ถ้าเรารวมพอร์ตไม่มีพอร์ตชาร์จแยกแบบนี้100แอมป์ก็จะใหญ่ขึ้นเท่าตัว มีทั้งข้อดีข้อเสียครับผมถ้าเมื่อไหร่เราทำชาร์จแยกไว้นะครับ BMS ก็ตัวเล็กลงราคาถูกลง แต่เมื่อไหร่เรา ใช้พอร์ตเดียวครับทักชาร์จทักใช้นะครับ BMS ราคาต้นทุนก็จะสูงขึ้นแบตลูกนั้นอาจจะแพงขึ้น ก็จะแพงขึ้น BMS ใหญ่ขึ้นประมาณนี้ครับอันนี้100แอมป์เท่ากันนะนี่100แอมป์ เนี่ยเท่ากับเพิ่ม MOSFET อีกฝั่งหนึ่งมา ให้ทนกระแสได้ อันนี้ไม่มีเนาะ50แอมป์หายไปครึ่งนึง ก็คร่าวๆมีประมาณนี้นะครับ สวัสดีครับ